Get, get, get on my head. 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 Get, get, get on my head.
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนุก เอส ซี ดี เหมือนเช่นเคยนะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยอาจจะรู้สึกแปลกตาไปหน่อยใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ เพราะว่า Hyundai Staria เนี่ยเดิมๆเนี่ยเราจะเป็น สีเดียวกันหมดนะครับ แต่ทีนี้นะครับ SCD Auto Seat ของเราจัดความพิเศษให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับผมด้วยการนี่ครับทำสีกระจังหน้าตัวนี้ใหม่นะครับผมให้เป็นลักษณะออกแนวสปอร์ตนะครับผมและรับเข้ากันกับหน้าสเกิร์ตนะครับผมจาก SCD Auto Seat นะครับของเรานี้จะเป็นเวอร์ชันสองนะฮะสเกิร์ตตัวนี้ดียังไงนี่ครับผมเรามีไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นตัว Daylight ซึ่งสามารถใช้งานแทนกับไฟตัดหมอกได้นะครับเนี่ยคือเสริมความปลอดภัยความมั่นใจในการขับขี่ความสว่างจากไฟเดิมเนี่ยที่ ผู้ใช้ทั่วไปรู้สึกไม่ค่อยสว่างก็จะมีไฟตัวของตัวสเกิร์ตเนี่ยมาช่วยเราด้วยนะครับและอีกเช่นเคยครับสินค้ายอดนิยมของเราก็คือไฟหน้า Daylight by SCD Auto Seat ตัวนี้จะเป็นลักษณะไฟแบบ Diamond นะครับเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะฮะยอดนิยมเลยนะครับตัวนี้ก็ลักษณะความพิเศษเพื่อนๆคงจะทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วนะครับผมว่าของเราเนี่ยก็คือจะใส่ระบบความปลอดภัยเรื่องของไฟเลี้ยวเข้าไปให้นะครับอ่าเดี๋ยวต่อมาผมไปดู ของชิ้นต่อไปเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับและนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพาเพื่อนๆมาดูกันต่อนะครับจากเมื่อกี้อ่าสังเกตเห็นไหมฮะความแตกต่างจากของเดิมนี่ครับคือบันได ไม่ไฟฟ้านะครับเป็นงานตรงรุ่นของ SCD Auto Seat นะครับผมตัวนี้อยากให้เพื่อนๆมาสัมผัสของจริงเลยจริงๆอ่าสังเกตทางด้านข้างเนี่ยลักษณะก็จะมีเรื่องของความสวยงามนะครับผมแต่ถ้าเมื่อเรามองจากทางด้านหน้ามาล่ะอ่าสงสัยกันไหมครับว่าถ้าติดบันไดแบบนี้เนี่ยมันจะติดฟุตบาทไหมเดี๋ยวให้ตากล้องอินเสิร์ตภาพที่เป็นมุมด้านหน้าให้ดูนะครับผมบันไดไม่ไฟฟ้าของ SCD Auto Seat ของเราเนี่ยการออกแบบมาเป็นดีไซน์ตรงรุ่นนะครับและระยะของบันไดที่โผล่ออกมาจากตัวรถเนี่ยจะไม่เกิน หูช้างรถหรือถ้าสังเกตดูที่เพื่อนเห็นเนี่ยจะไม่เกินซุ้มล้อออกมามากเห็นไหมฮะนี่แหละครับทำให้ผู้ใช้ผู้ใช้รถเนี่ย จะรู้สึกว่าบันไดเนี่ยมันไม่เกะกะในการที่จะเบียดฟุตบาทมากนะครับผมเนี่ยครับคือการออกแบบอย่างใส่ใจของร้าน SCD Auto Seat ของเรานะครับตัวนี้นะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆอ่าตัวนี้ก็คือชุดครอบมือจับนะครับผมลายเคฟล่านะครับตัวนี้มีประโยชน์มากเลยเพราะว่าเรามีการเปิดปิดตลอดอยู่แล้วนะครับ มันมีโอกาสที่จะโดนแหวนโดนนาฬิกาโดนกำไลอะไรอย่างนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะช่วยลดรอยอะไรได้เยอะเลยนะครับผมนะฮะและได้ความสวยงามแน่นอนและเช่นกันครับสินค้าชุดนี้หนึ่งชุดเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับผมประตูทั้งสี่บานนะครับและประตูบานท้ายอีกหนึ่งบานนะครับผมอ่าและที่ต่อมานี่ครับ แหลกหลังคานะครับผมของแท้จากเกาหลีนะครับตัวนี้อ่า by SCD Auto Seat เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นแหลกหลังคาที่ใช้การยึดเจาะกับตัวรถนะครับซึ่งทำให้สามารถใช้งานได้จริงนะฮะ นอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้จริงนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มีสัมภาระเยอะหรือต้องการที่จะไปใส่เอ่อทุเล่นะครับหรือแร็กเพิ่มเนี่ยก็ติดตั้งได้เลยนะครับผมนะฮะอ่าและที่เพื่อนเห็นอยู่นะครับที่ผมบอกแล้วไงว่าสินค้ายอดนิยมของเราคือระบบไฟครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่เพื่อนๆจะได้รับจากการที่มาติดตั้งระบบไฟกับร้านเรานะครับนี่แหละฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะมากกริปเลยนะครับตัวนี้จากของเดิมที่ด้านบนเนี่ยจะไม่มีไฟนะครับจะเป็นดัมมี่หลอกนะอันนี้ เอส ซี ดี ของเราก็จัดระบบไฟไปให้แล้วก็เพิ่มของความปลอดภัยไปให้ด้วยเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวให้ตากล้องแพนกล้องมาใกล้ๆหน่อยนะครับ นี่ นะฮะอ๋อ อ่านี่ครับผมก็กำลังมาแกะไฟเนาะนี่ฮะเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วเนี่ยลักษณะของสัญญาณฉุกเฉินก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ คืออย่างที่ผมบอกเลยนอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ความปลอดภัยการใช้งานของรถไปด้วยนะครับ นี่ เนี่ยกำลังจะไปส่งนะฮะเดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะเดินทางขึ้นขึ้นไปที่อุดมสุขนะครับผมนะครับ อ่าคุณลูกค้าเจ้าของรถกำลังเดินทางจากอยุธยานะครับเดี๋ยวจุดหมายปลายทางเราอยู่ที่อุดมสุขนะก็สุดท้ายนะครับผมสิ่งที่อยากแนะนำเพื่อนจริงเนี่ยอันนี้จะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ผมบอกตรงเลยว่าสวยมากใส่แล้วเนี่ยดูแบบว่าเฮ้ยรถคุณมันมันหรูหรามากเลยนะครับเนี่ยฮะก็คือเพจกันรอยท้ายรถนะครับดียังไงครับชื่อก็บอกแล้วครับว่าเป็นเพจกันรอยท้ายรถเมื่อคุณมีกระเป๋าสัมภาระหรือถุงกอล์ฟหรืออะไรก็ตามจักรยานเนี่ยที่เวลาในการเราจะขนของขึ้นลงเนี่ยไอ้เพจตัวนี้แหละครับมันจะช่วยในการป้องกันรอยจากตัวสีรถให้และความสวยงามครับผมได้เลยเห็นเห็นเลยผมบอกเลยว่าเดิมๆมันจะไม่โล้นแล้วเพราะเรามีอ่ามีโครเมียมตัวนี้มานะครับรับกับชุดสเกิร์ตของเรานะครับที่เป็นท่อหลอกตัวนี้นะครับอ่านี่เป็นท่อหลอกนะครับอ่า นี่ครับ มีไฟทับทิมให้นะครับผม นะครับอย่างที่เห็นเห็นเลยว่าเซตสเกิร์ตของเราเนี่ยมันจะไม่เน้นเรื่องของความเตี้ยมากนะครับเพราะว่าเรามองคำนึงถึงการใช้งานจริงนะครับโอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเพื่อนๆชอบสินค้าชิ้นไหนเราคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมหรือสงสัยในราคาการใช้งานหรือต้องการที่จะนัดคิวติดตั้งติดต่อพวกเราทั้งสามคนได้นะครับผมที่ เอส ซี ดี Auto Seat นะครับเดี๋ยวนุกจะทิ้งเบอร์นะครับคุณบิ๊กนะครับคุณทอมแล้วก็ของคุณนุกให้นะครับทั้งสามคนนะครับที่ท้ายคลิปนะฮะ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปส่งรถให้ท่านเจ้าของรถก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาให้ชมอีกก็ติดตามกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปครับ ไปส่งรถแล้วครับ
แล้วครับเรียบร้อยแล้วกับการส่งมอบนะครับ เดี๋ยวจะเป็นในเรื่องของเจ้าหน้าที่คุณนุกนะครับ ขับรถนำไปส่งให้กับลูกค้านะครับที่บ้าน และนี่ก็เป็นบริการดีๆจาก เอส ซี ดี Auto Seat และทีมงานเรา เอส ซี ดี ครับ ขอบคุณครับ